สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV นะครับผมนะวันนี้ก็อยู่เกม LOL Wildrift นะครับผมนะก็ในวันนี้ <laughs> ซึ่งท่านผู้ชมสังเกตในทีมผมดีๆนะครับผมนะฮะมีลักนะครับผมนะแล้วก็มีอาราต้าแล้วก็มีลูลูไอ้เหี้ย ตอนนี้ทีมผมมีอ่า support อยู่สามตัวนะครับผมนะลักนี่ก็ถือว่าเป็น support ได้ปะ ไม่รู้ว่าผมนับเป็น support กันแล้วกันนะฮะ <laughs> โอเค เรามาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับผมลักสามเอ้ยเขาเรียกว่า support สามตัวอยู่ในทีมนะครับผมนะฮะ โอ้โหแล้วลูลูแม่งเจอ ตัวอะไรวะลืม ดาเลียสด้วยนะครับผมนะไอ้เหี้ยมันจะสู้ยังไงวะนะ top lane โอเคผมขอตั้งใจแป๊บนึงไอ้เหี้ยกูปล่อย skill ไม่เคยโดนเลยแป๊บนึงผมตั้งใจหมดแต่พูด มันพิ้วจังวะ โอ้ไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าจะเดินฝั่งนู้น คิดมากไปหน่อยครับผม อ่าแอบ มันได้ยืนเดินระยะประชิดแม่งเลย มา อีกไหนเฮ้ยเกาะ ไปไหนแล้ว เฮ้ย ชิบหายแล้วไม่มีแฟตโอ้โหที่มันเวลห้าอีกโอ้ไม่รอด โอ้ ชิบหายแล้วครับผมทุกคน ต้นเกม ถ้าจะไม่ไหวฮะ มังกรเกิดครับผมตอนนี้ไอ้เฮียดาเลียสมันลงมาแล้วอะลูลูยังไม่มาเลย อุ้ยโดนเก็บมันก่อนเก็บมันก่อน เออสวย ตอนนี้สี่สี่เท่ากันแล้วครับผมเอ้ยลูลูลงมาห้าสี่มาดิ เอาลูลูเฮียเดี๋ยวมาแล้วก็วิ่งขึ้นไอ้สัตว์เลยก็รู้จะมาช่วย มาเคลียร์คลิปเนี่ย เฮ้ยเพื่อน มึงยืนนิ่งทำไมวะควายเมื่อกี้ เฮ้ย อุ้ยโดนดึงสวย เฮ้ยชิบหายแล้วไม่สวยละเฮ้ยสวยสวยสวยลูลู อย่าโอ้โห ไม่กี้แม่ง ดาเลียสมันดึงหลบอันติของมิสฟอร์จูนให้ฮะ เฮ้ยเพื่อน ถอยถอยโอ้ไม่รอด อืมเรียบร้อย เฮ้ยชิบหายแล้ว ผมมี ulti ครับผม อุ้ยสองสวยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ไม่โดนไอ้สัตว์เลยโดนติด stun ก่อนเมื่อกี้ โอ้โหแม่งผมเจอทวิตเฟสมัน stun มาเมื่อกี้อ่ะโอ้ไม่งั้นโดนสองเลย ulti คือผมกด ulti ช้าไงมันเลยเดินหลบได้ฮะ มันเลยเดินหลบทัน กลับบ้านซื้อของไม่ไม่ไม่ทันละไม่ทันละมังกรเกิดละ เฮ้ยเคลียร์เคลียร์ก่อนตัวนึง เอาไปเอาไปให้ได้ก่อนตัวนึง เพิ่มเกาะอยู่เพิ่มเกาะอยู่ support สามตัวออกมาดิ แนวหลัง สวย ละเลียด เพิ่มเกาะอยู่โอ้โหไม่ทัน อุ้ยมันขวิดไปไหนเนี่ย เอาไม่ตายเหรอ ตายปะเรียกไหนโอเคตายอยู่สวยมังกรได้นะไอ้เหี้ยแต่ป่าตายอีกชิบหายละ แนวหลังแทบไม่โดนล้วงเลยผม support สามตัว ตูมไม่เข้าเลยไม่ต่อเลือดมันครับผมนะ เอ้ยโดนทวิเฟส ตอดมัน ป้าม เอ้ยถอยเพื่อนไอ้นั่นตายแล้วต่อตายแล้วถอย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 บลัมสวยบลัมตายเอาผมไม่ได้ ได้ปะน่ะ โอ้โหกูตาย โอเคได้ได้ได้หิวเกินเดินเดินเข้าไปโดน ulti มิด สวยสวยเพื่อน support เยอะ support เราเยอะ ผมออก โล่ดีกว่าครับผม เอาโล่ดีกว่าผมได้ข่าวว่ามันโดน nerf แล้วนะแต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็เพิ่มโล่ให้ได้ มังกรไอ้เหี้ยป่าตายอีกแล้ว ได้เหรอสองคนอ่ะ น่าจะได้ฮะ เพราะป่ามันก็ตาย กำลังไปเพื่อน โอเคได้แล้ว เฮ้ยเลนบนเลนบน ดาเลียสคนเดียวดาเลียสคนเดียว เก็บมันฆ่ามัน คิดไม่โดนอีก ควายขวิดมา สวย เออใส่ไปให้หมดทุกอย่าง เออนั่นแหละ เก็บคนหนึ่งครับผม เทวิเฟสเทวิเฟสลึกเกิน โอ้เฮ้ยโอ้โหเหี้ยมันวับเปิดอันติวับหนีเลย มังกรแล้วตอนนี้คือทีมผมมันเก็บมังกรได้ครบหมดทุกตัวเลยฮะตอนนี้ ดูว่าตัวนี้จะพลาดหรือเปล่า ทีมมันโซนได้อะแต่ทีมเราแบบโซนไม่ได้ครับผมนะตัวเราบางเยอะเกิน เราต้องแบบรอให้มันเปิดแล้วค่อยไปร้านเลยประมาณนั้น เฮ้ย อยากกลับบ้านไปซื้อของนะแต่คงไม่ทันนะครับผมกลับปุ๊บแน่ๆเสียมังกรเลย เฮ้ยมันเปิดแล้วนะ หุย เออเอาร้านได้ เฮ้ยชิบหายแล้ว ถอยเพื่อน ร้านได้แล้วถอยชิบหายละ ถอยถอยเลยถอยเลยกันในกันใน เราได้ object ทุกตัวฮะเราได้เปรียบอยู่ ผมกลับไปซื้อของก่อนแล้วกัน ชิบหายละ เอ ดี กู อุ้ยโอ้โหเฮียมันเดินหลบมุมตรงนั้นได้ด้วยเหรอวะ บาลอนเลยเหรอเอาจริงดิ เอ ดี เราตายนะถอยก่อนก็ได้ถอยถอยถอย โอ้ยเหี้ยไม่โดน <laughs> ทำอะไรกูเนี่ย เฮ้ยบวกกันแล้วบวกกันแล้วเฮ้ยดาเลียสไล่ชิบหายละ มาดิผมเพิ่มเกาะให้เพื่อนรัวๆเลย โอ้ดูเกาะทีมดิ <laughs> เอาแม่งดิ ห้าวเหรอไม่ต้องเดินนะบอกเลยเฮ้ยไม่ตายวะเออ ยิงอะไร ผมไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ยลูลูกมาห้าวเกินเพื่อนเพิ่มเกาะให้สวย จับแม่งเลยอย่าห้าว ให้ก่ออยู่ให้ก่ออยู่ถอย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  คือ damage เราแบบ จะว่ามีก็มีนะแต่มันมันไม่เท่าฝั่งตรงข้ามอ่ะ คือเราแบบเน้นแบบเกาะครับผมนะฮะแล้วฝั่งตรงข้ามมัน damage มัน เอาพวกเราไม่ตาย เปิดเลยเหรอ เอ้ยได้นะป่ามตายนี่หว่า เฮ้ย ไหววะน่ะถอยดีกว่าเลือดเราโล ดอนโอเค เอาแม่งนี่ เอ ดี ห้าวจัดเลย โอ้โหแม่งสุดเลยอะ โอ้ยเฮียแม่งหนีรอดอีก ตัวแม่งไม่ไหวมากเลยไม่ฟอร์จูน จับอุ้ยอ้าวมึงแฟดมา มาทำไม เฮ้ย ไปเที่ยวอะไรกูเนี่ย เฮ้ยเคลียร์แนวหน้าก็โดนแนวหลังเคลียร์แนวหลังก่อนสวยแนวหลังตายไปเคลียร์แนวหน้า โอ้ควายแทงอย่างนานเลยสวย เรียบร้อย บอลลอนได้เพื่อน สวย เฮ้ยฟอร์จูนมันห้าวอย่างวะ เดี๋ยวเอาบาลอนเอ้ยเดี๋ยวเอาเอลเดอร์ได้ปะ เก็บทุก buff เลยอะไรเนี่ยสองหกแปดสองห้าเจ็ดอะไรสกอร์ใครอ๋อสกอร์ทีมมันครับผม ป่ากับเทวิเฟต ตูมไม่โดนไอ้เหี้ยซื้อของก่อน ฝั่งข้ามมันไม่ค่อยออกกันเวทอะเอ้ยเอ้ยออกอยู่นี่หว่า ผมได้ออกจากกรอบเลยนะเมื่อกี้ช่างมันเถอะ ผมจะออกตัดฮิวด้วยไงตัดฮิวดาเลียส เฮ้ยมันโซนได้ชิบหายละ จับได้สอง โอเคสวย โอ้ชนะไฟครับผม <laughs> ซัพพอร์ตสามตัว ถ้าจะมามันผ่านต้นเกมได้ผมบอกเลยว่าชนะแน่นอนนะ ซัพพอร์ตสามอ่ะถ้ามันไม่แพ้ตั้งแต่ต้นเกมก่อนนะ แล้วลักมันก็เป็น support ที่มันมี damage ด้วยไง เรียบร้อย โอ้ยเหี้ยไม่เคยโดนเลยกู เออสวย แต่เอสเรียวโดนครับผม เรามี skill ระยะไกลสองคนเลยนี่หว่า มิดบอมด่าเอาเอาร้อง ด่ากันแล้ว โอเคนะครับผมนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ถือว่าชนะไปได้ อย่างเฉียดฉิวหรือเปล่านะครับผมนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมบาย